สวัสดีครับผมจี๋ สุทธิรักษ์ครับรับบทเป็นเชฟครามครับ จะค่อนข้างมีความเปลี่ยนแปลงจากซีซั่นแรกนิดนึงเพราะว่าซีซั่นแรกก็จะมีความอมทุกข์นิดหน่อยมีความเครียดอะไรอย่างเงี้ยครับซีซั่นนี้ก็มีความสุขขึ้นครับเพราะว่ามีความรัก ก็มีเรื่องของการปรับจูนความรู้สึกบ้างนิดนึงแต่ว่าเรื่องพื้นฐานตัวละครก็ไม่หนีไปจากเดิมครับความเครียดยังคงอยู่แต่ว่ามีความรักเพิ่มมากขึ้นแล้วก็อาจจะมีความร่าเริงขึ้นเพราะว่าได้เจอกับแก๊งเพื่อนที่แม่กลองครับ เรายังคง เสน่ห์ของเมนูอาหารที่น่าสนใจและคนไม่ค่อยได้รู้จักเมนูที่เราเอาไปทำในเรื่องเท่าไหร่อะไรเงี้ยผมคิดว่ามันน่าสนใจมากในแต่ละเมนูที่คนจะได้เห็นแล้วแบบว้าว มีเมนูนี้ด้วยหรออะไรอย่างเงี้ยอย่างผมเองเงี้ยผมเป็นคนชอบกินอาหารมากๆผมยังแปลกตากับเมนูที่เจอในเรื่องเลยอะไรเงี้ยครับคิดว่าทุกคนน่าจะ enjoy
พลอยพัฒน์ ภัชธร ธนวัฒน์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อพลอยพัฒน์ค่ะ รับบทเป็นแตมค่ะ character ก็เป็นคนที่มองโลกในแง่ดีค่ะ แล้วก็เป็นคนเข้าใจคนอื่น ถ้าสั้นๆก็จะประมาณนี้ค่ะ อยากจะบอกว่ามีความน่ารักมากขึ้น อ่อนไหวมากขึ้นค่ะ เหมือนเราเวิร์กช็อปจากซีซั่นแรกมาเยอะมากๆค่ะ ก็จะฝึกจากการที่ใช้สัมผัสส่วนอื่นมากขึ้น
สวัสดีครับผมเค้กณัฐวัฒน์แก้วบัวสายนะครับรับบทเป็นชนครับ character ของตัวละครตัวชนเนี่ยเป็นหนุ่มกรุงเทพซึ่งได้ย้ายตัวเองมาอยู่ที่โฮมสเตย์แล้วก็เรียนรู้สิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นเกี่ยวกับธรรมชาติเกี่ยวกับความเป็นวิถีชีวิตของชาวบ้านใช่ครับ จริงๆการรับบทของเรื่องนี้ก็ ถามว่ายากไหมไม่ยากเท่าไหร่สิ่งที่ยากคือการขับเรือให้คล่องซึ่งรู้สึกว่าค่อนข้างที่จะท้าทายแล้วก็ค่อนข้างสนุกเพราะว่าต้องขับเรือเองเหมือนเป็นสิ่งที่อยากทำมาตั้งนานอยู่แล้วแล้วก็อยากลองขับเรืออยากแบบอยู่ในแม่น้ำขับเรือไปตามร่องคลองร่องแม่น้ำอะไรอย่างเงี้ยครับ
ชื่อรังสิสารกิ่งทองนะครับผมชื่อซันนะครับ รับบทเป็นเอิร์ธนะครับในเรื่อง character ของเอิร์ธเนี่ยก็ต้องมาลงพื้นที่เพราะว่าตัวเอิร์ธเนี่ยเขาก็เป็นนักธุรกิจมีเงินร่ำรวยพอมาอยู่ที่ชุมชนมาอยู่กับชาวสวนเราก็ได้มาเจอชนเนี่ยการที่เราต้องมาอยู่ตรงเนี้ยคนที่จะเป็นนักธุรกิจเวลามาอยู่พื้นที่ที่เขาไม่คุ้นเคยอะมันจะต้องเป็นยังไงมี ไปสวนมีนั่งเรือมาโฮมสเตย์มาคนที่ชอบธรรมชาติอยู่แล้วระดับหนึ่งก็เลยโอเค ปกติแล้วทำงานอยู่ในกรุงเทพนะไม่ค่อยได้ออกมาเหมือนเราก็ได้ออกมาเปลี่ยนบรรยากาศได้มาเจออะไรใหม่ๆ
ประดิษฐ์ปราสาททองนะครับ ผมรับบทเป็นลุงโตครับ ก็ลุงโตเป็นชาวสวนนะครับ แล้วแกก็มีความผูกพันกับบ้านเกิดของแกมาก แกเกิดแล้วก็เติบโตอยู่ในสวนเนี่ยนะครับ แกก็เป็นคนที่แบบปากร้ายใจดีอะไรเงี้ยครับ ดูเหมือนแกจะดุจะเหวี่ยงรอบทิศเงี้ย แต่ว่าจริงๆแล้วแกเป็นคนใจดีมากๆครับ เตรียมตัวก็นอนให้พอครับ เพราะว่าบทต้องพูดให้เป๊ะๆตามบทนะครับ เพราะว่า ละครเรื่องนี้ครับเราใส่ใจกับผู้ที่มองไม่เห็นด้วย เขาสนุกกับการดูละครเราเนี่ยเขาอาจจะไม่เห็นภาพแต่เขาต้องรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เพราะฉะนั้นตัวบทละครที่ตัวละครพูดเนี่ยมันจะช่วยสร้างจินตนาการของผู้ชมที่ไม่สามารถมองเห็นได้ เพราะฉะนั้นตรงนี้ครับนักแสดงทุกคนจึงต้องเหนื่อยหน่อยหนึ่งในการที่ต้องใส่ใจกับจุดนี้แล้วก็พยายามท่องบทให้ได้นะครับ
พีค ภีมพล พาณิชย์ธำรงนะครับ รับบทเป็นเบิ้มครับสำหรับเบิ้มเนี่ยเบิ้มก็จะเป็นวินมอเตอร์ไซค์เนาะที่ตอนแรกเนี่ยไปฝึกเรียนทำอาหารกับเชฟก่อน แล้ววันหนึ่งครับอยู่ๆเบิ้มก็มีลูกขึ้นมา โดยที่ตัวเองแล้วก็แฟนเนี่ยยังไม่ได้พร้อมนะครับเบิ้มก็เลยเป็นหัวหน้าครอบครัว เป็นคุณพ่อมือใหม่ แล้วก็เปิดร้านทำข้าวไข่เจียว มีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น โตขึ้น ก็จะต้องเตรียมตัวรับมือกับการเลี้ยงลูกเนาะ ความท้าทายก็น่าจะเป็นเรื่องการเลี้ยงลูกเนี่ยแหละ แล้วก็การถ่ายทำเนาะกับเด็กอายุประมาณ 6 เดือน ซึ่งมันเป็นสิ่งที่เราค่อนข้างจะควบคุมไม่ได้ครับ แล้วก็ต้องประคบประหงมดูแลเขาอย่างดี รวมถึงการโฮอารมณ์ของตัวเองด้วย เพราะในซีนในบทเนี่ย มันจะมีความวุ่นวายหลายอย่างมาก ทั้งลูกร้องไห้ ทั้งปัญหาเรื่องเงิน เรื่องต่างๆ ทุกอย่างมันตีกันในหัวเยอะมาก ก็ถือว่าเป็นบทที่ท้าทายพอสมควร
สวัสดีค่ะ ชื่อโรสนะคะ กานต์พิชชา พัฒนศักดิ์ค่ะ รับบทเป็นแพรวค่ะ แพรวในภาคนี้ก็จะมีความเป็น working woman แล้วก็เป็นผู้หญิงที่มั่นใจ independent คอย support เพื่อนอยู่เสมอ มีความเปลี่ยนแปลงจากภาคแรกค่อนข้างเยอะค่ะ เพราะว่าในภาคนี้เนี่ยจะมีความเซอร์ไพรส์อยู่นิดนึง รู้สึกว่าเป็นการ switch อารมณ์ค่ะ เพราะว่าอย่างเรารู้ว่าเราเป็นมะเร็งอะไรเงี้ย เราก็ต้องมีความ บอกเขาว่าไม่ต้องเป็นห่วงอะไรเงี้ย แต่จริงๆลึกๆข้างในเราก็เจ็บปวด
ชื่อทอฟฟี่ครับโสพลทับกรองครับรับบทบาทเป็นทนายมอสครับ มอสคือเป็นทนายตาบอดครับแล้วก็มีความฝันที่อยากจะเป็นทนายความครับ ภาคนี้เนี่ยก็คืออาจจะต้องโตขึ้นเพราะว่าเราเริ่มทำงานและเริ่มเป็นทนายแล้วก็เราต้องแก้ปัญหาให้กับลูกความด้วยอะไรเงี้ยครับก็อาจจะต้องศึกษาเรื่องนี้เพิ่มเติมว่าทนายมีวิธีพูดแบบไหนหรือวิธีท่องจำอะไรอย่างเงี้ยครับอยากให้คนดูได้ดูละครเรื่องนี้ครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยละครนี้เนี่ยนำเสนอในหลายๆแง่มุมเนาะในเรื่องของความพิการเองเรื่องของอาหารเองหรือเรื่องของความรักเองอย่างเงี้ยครับแต่ว่ามันมีหลายรสชาติที่อยากให้ทุกคนเสพ
ก็จะมีความหลากหลายมากกว่าภาคแรก แล้วก็จะมีเส้นเรื่องอื่นๆเข้ามาด้วยครับ มีตัวละครอื่นๆเข้ามาด้วย แล้วก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
ฝากติดตาม Sweet Sensory ด้วยนะคะ ภาคที่ 2 ทางช่องไทย PBS ค่ะ รับรองว่าสนุกเข้มข้นแล้วก็น่าติดตามมากแน่นอนค่ะ
Sweet Sensory 2 ครับ